โดนแล้วทีนี้โดนแล้วทีนี้ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะสมหมายแตก เช้านี้หลังจากออกกลับมาเราก็ลุยเหมือนเดิมนะครับอ่ะที่ผมเปิดคลิปตรงเนี้ย ผมจะให้เห็นว่าสภาพน้ำคลองตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝนตกทุกวันน้ำมันจะขุ่นมันขุ่นเพราะเขาปั่นนาแล้วเขาปล่อยน้ำลงคลองด้วยนะครับ หมายก็จะหายากนิดนึง เราก็จะ มั่วไปเรื่อย <laughs> ตรงไหนน่ามีตัวเราก็จอดตีนะครับ อุปกรณ์ผมก็ใช้เป็นเซตเดิมเลยนะครับเซตนี้ สาย พี อี เป็นสาย พี อี วัยรุ่นตีปลานะครับ พี อี สอง เหยื่อก็จะเป็นกบยางค่ายโคราชาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็พยายามจะใช้ทุกรุ่น อ่ะทั้งเจ้า กบไฟเจ้ากบยาง S สาม เจ้างูหนามไวตั้นก็ แล้วแต่สภาพหมาย แล้วแต่สถานการณ์นะครับตรงไหนน่าน่าใช้เหยื่อตัวเล็กตัวใหญ่ก็เลือกใช้เอาป่ะลุยกันครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อยครับน้ำมันขังหรือมันยังไงไม่รู้นะครับ แต่มันจะมีพวกต้นกกอะเหมือนมันเป็นร่องอะ ต้องลองครับ มีปลานะครับไม้เดียวเลยเนี่ย ไซส์สวยนะครับ นี่ครับไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีส้มตัวนี้ อ่า โอ้แต่เอาขึ้นยากนิดนึงนะไม้มันเยอะ สาย พี อี ไว้รุ่นตีปลานะครับ เดี๋ยวลองใหม่ ลองลองดูนะครับผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าผมเห็นมันมีพวกต้นกกอะครับ ปลาน่าจะขึ้นมาได้น่าจะมีร่อง ที่ปลาขึ้นมาได้นะครับ ผมคิดว่าตรงต้นกกอะน่าจะเป็นร่อง ก็เลยลองลองตีดูนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็ลองดูนะครับน้ำขึ้นอย่างเงี้ย ปลาช่อนมักมาหากินตามแนวน้ำตื้นนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อย โอเค ลุยต่อไว้ตั้นมันทุกหมายสื่อโหลด เดี๋ยวเราลองซ้ำดูครับ วัดวัดแรงๆแล้วสายมันเข้า โอ้ไม่ซ้ำ เราก็ปล่อยน้ำลงคลองนะครับนี่ท่อเนี้ย ใช่ป่าวะ นั่นไง นั่นไง โดนเหรอวะ ไม่โดนนี่หว่า โอ้โห ผมว่าโดน กัดไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทำไมมันนิ่งวะ ซ้ำไหมเนี่ย เฮ้ยโดด ซ้ำ โดนแล้วทีนี้โดนแล้วโดนที่นี้โดน ทีนี้ พันมั่วเลย โอ้พันมั่วเลยนะครับ อ่ะเนี่ย ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ จับยังไงเลยเนี่ยกัดเป็นเจ้า เอส สาม นะ เนี่ย พันมั่วเลยครับกัดเป็นเจ้า เอส สาม นะสีเขียว เนี่ยไซส์ก็โอเคครับ ก็งัดกระเด็นเลย สาย พี อี ไว้รุ่นตีปลานะครับ ขนาด พี อี สอง สามร้อยเมตรสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ งัดมาลอยมาไกลเลย ตรงเนี้ยนะครับ เขาปล่อยน้ำลงคลองนะ ผมก็เดาว่าปลามันน่าน่ามีปลาช่อนมาดักกินลูกปลา โอเค ลุยต่อครับ เอส สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ อะไรขึ้นน้ำปลาอะไรไม่รู้ อืม อุ้ยหลุด โอ้ โหกระเด็นหลุดครับ ไซส์โอเคเลยไซส์เดียวกัน โอ้ย กัดติดได้ยังไงวะเนี่ย ดูครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวปล่อยนะครับ อือสาหัสด้วย เออ เล็กเกิน อ่ะเดี๋ยวปล่อย โอเคเนี่ยครับ เหยื่อเล็กสเปค ปลาช่อนนะครับเล็กๆก็กัดติดเจ้ากบไฟนะ กัดข้างหน้าเลยโอเคเดี๋ยวลองใหม่ครับ กบไฟแถมไปทุกตัวสื่อรถ ช่อนนานะครับ ไซส์มาตรฐาน กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับนี่ เหยื่อเล็กๆเหมาะกับปลาช่อนนานะครับ ก็เดี๋ยวมันเป็นช่องแค่นี้ ก็ลองตีสุ่มๆไป รอบแรกก็ วิดว่าวไปรอบเนี้ยนึกว่ากัดไม่โดนด้วยนะครับกัดแล้วนิ่งเลยผมก็เลยวัดเบาๆ โอเครถเยอะมาก เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไปทุกตัวสื่อรถ ตรงนี้ครับพื้นที่ลำบากนะ มีที่ยืนข้างหน้าเลย น่ากัดมากเลย นั่น ไม้เดียวนะครับ <laughs> นี่ไซส์นี้ ช่องสวยมากนะครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นสีน้ำเงินนะครับ ก็ อุ้ยปลาอะไรวะนะ ตีตามสูตรเลยนะครับ ตีขึ้นผลักลากลงดูดตุ๊บเข้าไปเรียบร้อยแต่ที่ยืนไม่มีครับ มันติดนะเนี่ย อุ้ย โอ้ตรงเงินตัวทอง โอเค เดี๋ยวลุยต่อ ลองซ้ำใหม่ครับ ไวตั้นมันทุกหมายสื่อหล่น ก็โอเคครับ ได้เวลากลับไปพักผ่อนแล้วนะครับ อ่า เราก็ลุยมั่วไปเรื่อยนะครับ ก็ ตรงไหนน้ำสวยๆหน่อยก็ลองจอดตีดูนะครับ ทั้ง ล่องทั้งคลองทั้งนานะครับ ก็ไม่พลาด ผลงานกบยางจากค่ายโคราชานะครับ ผมใช้ทุกรุ่นเลย ใช้ทั้งเจ้ากบไฟ เจ้ากบยาง S สาม เจ้างูหนามไวตั้นนะครับ ก็ มีผลงานเช่นเคยนะครับ หมายหายากก็ไม่พลาดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ